มาครับ สูสีพลิกกันนิดเดียวแพ้ครับ เปตองสายฮาตาย
นาทีนาที
ตายตายตายครับ อ่าดูนะครับ
โอ้สนามสี่เขาสี่อะไรสุดยอดเลย
ถ้าตีไม่ถูกเสียแต้มแน่ๆ
ต่อสามสองคุณแม่
น้าต้องตีอย่างเดียวครับ เพราะน้าเข้าไม่ได้
โอ้ยอยู่สารวัตร
เฮ้ย
นึกว่าบ่เห็นเสียใบใหม่ออกให้
เสียจังหวะผมหมด
ใบไม้บัง
ตัวดีตัวดีเนี่ยเสียออกให้นี่
อ่านะครับ เกมที่สามเกมสุดท้ายครับ เกมสุดท้าย เกมสุดท้ายดูนะครับ จะแก้คืนได้ไหม ไม่นะมันโดนหินครับ ซุปเปอร์ ลูกนี้ก็หลุดครับ หลุด โดนหิน ไม่ไม่
เล่นบนหินก็โดนหินดิ
<laughs> โดนหินพลิกครับ มาพลิกป๊อป
ไม่เกมศูนย์หรอวันนี้
สี่ มันยังไม่แน่ครับ ลูกกลมๆครับ
เยอะ
อ่าดูนะครับ ป๊อก <laughs> ตีครับตี ตีให้โดน
เข้าไปบังไว้ตาย
กรรมการอย่าบอกว่าโอ้เล่นสองคนไม่พอกรรมการบอก
<laughs> คนนี้มันมันเข้าไม่ได้ไงสารวัตรไม่จีนฟุก ป๊อกเออเขาตีเป็นอย่างเดียว จบคู่นี้เดี่ยวกันเลย ป๊อก
เข้า
หมดแล้วครับ
เป็น
ได้สอง
สองแล้ว
เข้าเข้าหัวแรกได้หก เข้าให้ได้หมดได้หก
เออแค่นี้ก็ได้แล้ว
สาม
เม็ดนั้นน่ะเม็ดตัวเองน่ะ
ไหนของสารวัตรหกหกหนึ่งสองสาม
อยู่นี่หมดแล้ว เฮ้ยลูกลูกนั้นไม่ได้นะ ได้สาม ลูกล่างแพ้เข้ามา
มาเข้ามา
เอาบอกโอ้
ชนเข้ามาหน่อยนึง
ของแจมหมดแล้วครับ
อยู่เลย
เพิ่งได้สี่
วัดชนเข้ามาหน่อย
เอาโยนมา
แทกนิดเดียวก็ได้แล้ว
โอ้จะเป็นหางานในเฮ็ดเด้ งานเนี่ย
จนไปอีกศอกนึงอ่ะ
เออใช้แรงหน่อย ไม่โดนอีก
<laughs> ได้ห้าได้ห้า
แต้มพอละเออห้าแต้มเหมือนกัน
ต่อครับ เกมที่สามเกมสุดท้ายครับ
ถ้ามันกันนี่ตอบด้วยเนี่ย
เกมสุดท้าย สวัสดีลูก
สองแต้มเกมเก้าเนาะที่เล่นให้ยุ โอเค
อ่าเดทมาแล้วครับ
เข้าไปตองเป็นอยู่ใส่
แล้วถ้า อันนี้สารวัตรเข้ามาครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เข้าไปเข้าไป
เปลี่ยน
ลี่ยนเปลี่ยน
ลากแกนเนี่ย
บ่ต้องยุง
ไม่ต้องลากเอาแค่เอาแค่ในโซนก็ได้มือตีมตีเป็นมึงอย่าโหลดนะมือตีมเข้าไม่ได้
เออ
เออเปลี่ยนครับ
นะมือตีมันเข้าไม่ได้
<laughs> มันได้เปรียบตรงเนี้ยเดชเข้าดีกับสารวัตรหน่อยเดียว
อย่าจะพูดแรงนะเดี๋ยวสารวัตรได้ยินโว้
โอ้ยสองเลยมั้งกูว่า
พูดดังเดี๋ยวสารวัตรได้ยิน เล่นอย่างเดียว
นำต่อสามสอง
<laughs> มันตีเป็นอย่างเดียวเสียกล้าม
ต่อสามสองโดนรองไหม
ดูนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว
ผมได้แล้วสองร้อย
ดีดีแล้วดีนะที่นำเยอะนี่ <laughs> เด็ดได้
เยอะเยอะเยอะ
ดูอยากมือ ไม่ใช่เวลาเล่นกับเรามีแต่คนเก่งๆ
เปลี่ยนเอาแล้วเอาแล้ว ลูกเหลือเยอะกว่าเดทเยอะเลยทีเนี้ย
ตั้งต่อสามสองจริงมีใครกล้าลองเลยบ่เนี่ยมือตี
มีอะไรเยอะเลย
เอานี่
มา
ผมให้ลองสองร้อยจริงนะนี่ไม่ให้พูดเล่น
พัง โอ้ย
ดีแล้วที่ไม่เอา
โอ้ย เจอลูกดีลูกนี้มึนเลยครับ
สมน้ำหน้าไม่มีใครเอา
เสียเปรียบลูกเยอะแยะเลยเมื่อกี้ได้ลูกจอดลูกเดียว
สมน้ำหน้าไม่มีใครเอาใช่ไหม
อืม หกหรือห้า ห้าเอง จอดสิครับเวียงนิดเดียวครับเวียงนิดเดียว
ไม่เปตอง
ให้ตรงให้ตรง ไม่เจมครับโอเดดได้อยู่นะ
ตีรับสอง
ตีไม่ได้ครับเข้าคมเข้าคม
โอ้ลูกขาลูกแรงนะ
อ่ะพี่พี่เดชที่จอดเกม
นันเดชได้ดังแล้ว ตีจอดเกมอะ
อ้าวนี่ต่อเกมเหรอแล้วผมเน้น
เพราะว่ามีราคาอีก
เฮ้ยกูว่ามึงเสียแต้มหนึ่ง
แค่โดนแค่โดน
เอาเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าไม่เกมร้อยหนึ่งมีใครรับไหม
เออเดชเอาดิ
ฮะ ไม่เกมร้อยหนึ่ง
โอ้อันนี้ไม่ถนัด
เออ
ไม่ถนัด
เอ
เก
อ
ม จบ